ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบห้า เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม สรุปง่ายๆสั้นๆกันแบบนี้เลยว่านะครับในสัปดาห์หน้านั้นถ้าไม่นับวันจันทร์และวันอังคารนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวของชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นสัปดาห์ที่ดาวเจ้าตัวของคุณนั้นคือดาวศุกร์ได้โคจรไปอยู่ในภพลาภะและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะอยู่กับดาวพฤหัสด้วย สิ่งละอันพละน้อยของชาวลัคนาราศีพฤษภที่คุณจะริเริ่มทำในสัปดาห์หน้านี้นะครับไม่ว่าคุณจะกำลังเริ่มทำหรือว่าทำไปแล้วสักระยะหนึ่งส่วนหนึ่ง จะมีความสำเร็จที่โดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและความสำเร็จต่างๆนั้นมันจะมาจากความกล้าขยันกล้าทำกล้าคิดกล้าทำของตัวคุณเอง ดาวอังคารนะครับยังคงลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนการงานสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ จึงเป็นสัปดาห์ที่คุณเองนั้นมีความขมีขมันอยากจะเรียกว่าทำอะไรในหลายๆอย่างให้มันสำเร็จให้มัน success ตามให้มัน success ตามที่ใจของตัวคุณเองนั้นต้องการ วันจันทร์และวันอังคารย้ำว่าเป็นสองวันที่ไม่ดีมีความขัดแย้งมีความขลุกขลักแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ เมื่อเราไม่ค่อยสบายใจแล้วทำอะไรออกมาก็มักจะไม่ค่อยดีหรอกครับทำสำเร็จก็คงสำเร็จได้ครึ่งครึ่งกลางๆถึงแม้จะทำสำเร็จก็สำเร็จได้ไม่เต็มที่เพราะจิตใจมันไม่ค่อย happy นั่นเอง ฉะนั้นวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่คุณเองนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากทำอะไรก็ทำไปแต่ว่าอย่าไปหวังว่ามันต้องสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีเรื่องเข้ามาหงุดหงิดขัดใจจุกจิกใจหรือจะมีคนเข้ามากวนตีนทำให้เราเองนั้นไม่สบอารมณ์แล้วก็ ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่ามีความรู้สึกอยากจะทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน พอมาถึงวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์สี่วันนี้เป็นวันแห่งความสำเร็จมีความโชคดีในเรื่องของการงานติดต่อทำอะไรมักจะมักจะได้รับความสำเร็จดีมีความคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือน่าจะมีแวดล้อมสังคมอะไรใหม่ๆที่จะนำพาให้คุณเองนั้นมีความรู้สึก alert หรือว่ามีความ happy กระปรี้กระเป๋าขึ้นมา แล้วก็จะมีวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะครับที่เป็นวันที่เอ่อไม่ต้องไปอะไรกับมันเลยชิลๆสบายๆนะครับไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ใจอยากทำอะไรก็ทำตามที่เราเองที่เราชอบอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากในวันอาทิตย์เป็นวันที่ควรจะทำอะไรแบบสบายๆกับกิจวัตรประจำวันของตัวคุณเอง ในเรื่องของการเงินการทองนั้นต้องบอกว่าดาวการเงินยังคงอยู่ในเรือนวินาศนะครับอยู่กับดาวหลายดวงนั่นหมายความว่ามีช่องทางแห่งการออกของเงินอยู่หลายช่องทาง ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นบริหารเรื่องการเงินได้ไม่ค่อยดีนักในช่วงสัปดาห์หน้า นะครับต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินสักนิดหนึ่งย้ำว่าดาวการเงินยังคงอยู่ในเรือนวินาศ นะครับแล้วมันก็จะหมดไปจากเรื่องของโซเชียลฉะนั้นการซื้อของการได้อยากได้อะไรต่างๆทางโซเชียลคุณไม่สามารถหักห้ามใจได้สักอย่างหนึ่งคุณน่าจะซื้อมันทุกอย่างแล้วก็ทำให้คุณเองต้องใช้จ่ายเงินเสียเงินนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นในสัปดาห์หน้านะครับจะมีอยู่ไม่ดีอยู่สองวันก็คือวันอังคารและวันพฤหัสสองวันนี้จะมีคนนำพาให้คุณจุกจิกใจหงุดหงิดใจมันก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับนั่นจะหมายถึงแฟนคุณสามีคุณเอ่อ ภรรยาคุณหรือแม้แต่คนที่คุณกำลังคุยด้วยมักจะนำความไม่ค่อยแฮปปี้เข้ามาสู่คุณ สัปดาห์หน้านี้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างในเรื่องของความรักอย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรกับมันมากนัก นะครับคุยก็คุยได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเอามาจริงจังไม่ฉะนั้นแล้วมันทำให้เราเองหงุดหงิดและอาจจะเสียการเสียงานได้แทนที่ทำงานแล้วมัน success สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีกับดวงในสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี